วันนี้จะมาทำนายเรื่องฝันเห็นคนรัก ฝันว่ามีคนมาบอกรัก รักคนในฝัน ฝันเห็นแฟน ฝันเห็นแฟนเก่า ฝันเห็นคนรัก ทำนายฝัน ฝันว่ามีความรัก ฝันว่าเจอคนรัก ฝันว่ารักกับคนแปลกหน้า ความฝันเหล่านี้เป็นลางบอกเหตุ ดีหรือร้าย มีอะไรต้องระวังบ้าง มาฟังกันดูนะคะ ฝันเห็นคนรัก ฝันเห็นคู่รักหรือคนรักจะต้องพลัดคู่จากกัน หากมีอุปสรรคขัดขวางทางรัก มิให้สมปรารถนา ถ้าในฝันเป็นคนแปลกหน้าที่บังเอิญไปพบกัน ทายว่าจะมีศัตรูที่เป็นเพศตรงข้ามปองร้าย เลขเด็ดเสี่ยงโชค หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ สี่สี่ สี่ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์สี่ สี่ศูนย์เก้า ฝันว่าได้แต่งงาน ฝันว่าได้แต่งงานทำนายว่าจะได้รับเคราะห์หนัก หรือเจ็บไข้ได้ป่วยถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะถ้าหากพ้นจากเคราะห์นี้ไปแล้ว จะมีลาภตามมาภายหลัง โดยโชคจะอยู่ทางทิศเหนือมาจากคนผิวสองสี อย่างไรก็ตาม ต้องระวังความทุกข์ยากลำบากใจ ซึ่งเกิดจากบุคคลที่มีวัยอ่อนกว่า เลขเด็ดเสี่ยงโชค สองสองหกหก สองหกห้า สองหกหก สี่ห้าสี่ ฝันว่ามีคนมาชอบ ทำนายว่า ช่วงนี้ควรงดเสี่ยงโชค มีเกณฑ์ว่าจะเสียมากกว่าได้ ใครอยากมีลูกก็จะได้สมดั่งใจปรารถนา หากอยากจะทำธุรกิจใหม่ หรือขยับขยายกิจการ เป็นเวลาที่ดีจะช่วยให้ได้กำไรมากยิ่งขึ้น แม้ว่าทุกอย่างเหมือนจะราบรื่นไปได้ด้วยดี แต่ให้ระวังจะถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนที่เราไว้ใจมากที่สุด ก็ยังมีเลขเด็ดเสี่ยงโชคอยู่นะคะ เลขเด็ดคือ หกหก หกสี่ หกเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งสาม สามหกแปด ฝันว่ามีคนแปลกหน้ามาชอบ ทำนายฝันว่ามีเรื่องที่อยากพูดอยู่ในใจมากมาย ต้องการหาที่ปรึกษาสักคน เพื่อที่จะระบายความในใจ มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ ควรพิจารณาไปว่าสมควรมากน้อยแค่ไหน จะได้รับข่าวดีจากคนที่อยู่ทางไกล คนโสดมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ กับคนใหม่ๆ หากแอบชอบใครอยู่ เขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าคุณกำลังแอบชอบเขา คราวนี้มือที่สามเขามาแรงจริงๆ หากคุณสองคนไม่จับมือกันแน่นมากพอ หรือหากมีใครปล่อยมือกันไป ก็คงถึงคราวที่ต้องแยกกัน การงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีคนคอยยุยงให้เจ้านายไม่ชอบเรา เลขนำโชค หนึ่งสองห้าศูนย์หกเก้าเจ็ดหนึ่ง สี่สามเก้า หกห้าเก้า ฝันว่ารักคนในฝัน ทายว่า จะมีโชคอยู่ทางทิศใต้มาจากคนผิวสองสี จะมีงานสังสรรค์กับญาติมิตร คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ คนโสดมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ กับคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองมากๆ ใครที่ชอบมีความรักแบบปิดบังซ่องเร้น ช่วงนี้จะรู้สึกร้อนรุ่ม เพราะกลัวความลับจะถูกเปิดเผย คุณมีโอกาสที่จะได้รู้จักคู่รักที่เป็นชาวต่างชาติ คนนี้ดูดีทีเดียว การงานต้องระวัง ช่วงนี้คุณอาจจะทำงานพลาดบ่อย ส่งผลให้ถูกตำหนิจากหัวหน้างาน หรือบุคคลรอบข้างได้ จะมีการติดต่อสร้างมิตรภาพใหม่กับชาวต่างชาติ ส่งผลให้การงานดีขึ้น เงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย การงานของคุณจะชะลอตัว ล่าช้า ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย เลขนำโชค ศูนย์ สี่ เก้า ฝันว่ารักเพศเดียวกัน ทำนายว่า หากจะติดต่อกับชาวต่างชาติ หรือมิตรสหายที่เป็นคนต่างถิ่นต่างภาค พวกเขาเหล่านี้จะนำลาภมาให้ ชีวิตราบเรียบแต่มีความสุขอย่างต่อเนื่อง มีเหตุวิกฤตเกิดขึ้นเล็กน้อย ทำให้กิจวัตรประจำวันไม่ราบรื่น คนรักของคุณ หรือความรัก ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จะมีความลับต่อกัน แต่ก็ไม่มีใครพูด เพราะกลัวจะโกรธกัน และกลัวจะทะเลาะกัน ความรักของคุณสดใสเป็นสีชมพู แต่ก็อย่าให้เกิดปัญหา รถไฟชนกันหลายๆขบวน เดี๋ยวงานจะเข้าไม่รู้ตัว คุณอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับแฟนคนอื่น โดยไม่รู้ตัว จนเกิดปัญหาบ้านแตกได้ งานที่ใช้การเจรจา จะต้องใช้เวลาอีกสักระยะ จึงจะสำเร็จต้องอดทนอดใจสู้ต่อไป ควรระวังข้าวของมีค่าจะเสียหาย เครื่องจักรที่จำเป็นต่ออาชีพของคุณจะชำรุดต้องซื้อใหม่ การได้เพื่อนฝูงคอยช่วยเหลือ ทำให้งานคุณเสร็จเร็วขึ้น เลขเด่นนำโชคมีเลขสาม เลขศูนย์ และเลขแปด ฝันเห็นแฟนเก่าทำนายว่า คนในครอบครัวจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆไม่หนักหนา ระวังคำพูดจะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้ง คุณมีเกณฑ์จะได้รับลาภผลจากคนรัก ความรักคุณเป็นคนที่โชคดีมาก เพราะได้รับการเอาใจใส่ดูแลจากคนรักเป็นอย่างดี รู้สึกอบอุ่นใจ ช่วงนี้ความรักของคุณยังเป็นไปอย่างเรื่อยๆ ไม่ค่อยมีอะไรหนักใจเท่าไหร่นัก คุณมีโอกาสที่จะพบกับปัญหาความไม่เข้าใจกัน และเกิดอาการบันดาลโทสะได้ง่าย ดวงการเงินจะได้เงินที่มาจากการกู้ยืม และสามารถคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นได้ จะหาเงินได้ก้อนใหญ่จากกิจการที่คุณทำอยู่ และอาจมีผู้มาร่วมลงทุนกับคุณเพิ่มมากขึ้น แต่ให้ระวังเรื่องการแบ่งปันผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัว อย่าเพิ่งลงทุนขยับขยายทำอะไรเสี่ยงๆได้ไม่คุ้มเสีย เลขนำโชคคือเลขหนึ่ง เลขหก และเลขแปด จบการทำนายสำหรับเรื่องของการฝันเรื่องความรัก ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Madam K ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ